โอ้ โอ้โอ้ โอ้ สวัสดีปีใหม่ครับ เป็นไงเล่นสงกรานต์ที่ไหน ฮะ
อืมได้
<laughs> สวัสดีตาเอียว ตาเอียว
มามา มา มา
อืม ถ้าโอ้ย
อืม
อ๋อ
อืม
มาถึงบ้านเสียเวลาแล้ว อู้ ดูท่อเขาแม่งโคตรโหดเลยอ่ะ ป๊อด ได้ยินข้ามอำเภอเลยแบบนี้ <laughs> โอ้ เล่นโตสดแบบนี้เลยอ่ะ ปลารถเกี่ยวเลยเว้ย เช็คระบบเสร็จหรือยังเนาะคันนี้ อยากฟังเสียงจังเลย ไม่ได้กลับบ้านเลยครับเจ้าส้มลายปีนี้ ล้างก็ไม่ได้ล้างครับโอ้ เดี๋ยวอาจารย์โอจะ เช็ครถก่อนเป่ากองครับ อู้ ฝุ่นเยอะใช่ปะ โอ้ ฝุ่นเต็มเลย <coughs> เออ ปั๊มลมเขาไหม ห้องนั้นเอาไว้ทำอะไรปั่นไฟเหรอ
ใช้ได้ด้วยเลย
โอ้ปั่นงี้เลย
นี่สองสองกระบอก
เร็วไหมนี่
เร็ว
ฮะ
เร็ว
เอาอันนี้ล่ะ
ได้ไง
ดึงไหมนี่
เรียกเรา
ฮะ
หัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
แบบนี้
เป่ากองครับ เสียเป่ากองยัง
ยัง
เดี๋ยววันนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานหรอกน่าจะลุยพรุ่งนี้เลย เช็ครถก่อน
เช้าก็ล้างรถล้างรถเสร็จก็ไปดูช่างเขาวัด ต้องแก้ตรงไหนตรงไหน
จะวัดแล้วบ่
ไปแล้ว
ไปดูแล้วใช่ไหม ต้องต้องแก้ตรงไหนบ้าง
ต้องลงไปโกยพื้น
ตรงไหน
ว่าพื้นข้างล่างมันไม่ได้ระดับ มันมีบางที่ได้บางที่เกิน
อ๋อ บางที่ไม่ได้
บางที่ก็ไม่ได้ ก็ตรงกลาง
แบบไหนวะเนี่ย โอ้ ครับ ปั่นเร็วเท่าวะ โอ้ ปั่นอย่างเร็วอ่ะเขาทดทดมอเล่ สองต่อว่าระบบแมนนวลครับ เอาล็อกตรงไหนได้อ่ะ อยู่ไหมนะ ปั่นเร็วมากเลยอ่ะ ปั่นไฟก็ได้ครับเนี่ย ได้เป็นสองระบบเลยอ่ะปั่นไฟแล้วก็ปั่นลมได้ โอ้แดดร้อน อากาศร้อนมากเลย
นี่เป่า
เนี่ย
อ่า
อู้ มีผ้าไหมพี่ ไปเป่าอันนี้ก่อนแล้ว เป่าอันนี้เสร็จแล้วไปอุดแล้วค่อยเป่า โอ้ยฝุ่นมันเข้าได้ไงวะเนี่ย อู้ลมแรงแท้ เร็วแท้ โอ้ไปเป่าซะหน่อย โอ้ ปั่นแป๊บเดียวเองแม่งลมแรงใช่วะ แจ๋วเลยอ่ะ โอ้เขาทดรอบไอ้มอลเล่นี้ได้ไว้มันเลยปั่นเร็ว มานี่ มานี่ ปั่นไปโน่นโอ้ หมุนเร็วมากเลยดูอ่ะจวดเลยอ่ะ เร่งเครื่องไม่แรงครับโอ้ คืออยู่ได้เนี่ย ของผมต้องไปทดมอเล่ใหม่แล้ว เร็วดีเว้ย อุ่นเยอะเลยอาจารย์โอ้ ป๊าดฝุ่นไหม โอ้โหกี่วันเนี่ย อันนี้ขนาดไม่ได้ขุดดินฝุ่นเท่าไหร่นะเนี่ยทำไมฝุ่นมันเยอะจังวะ โอ้ แบบนี้ก็เหมือนกับคนครับถ้าฝุ่นเยอะขนาดนี้เต็มจมูกอ่ะ หายใจไม่ออกแน่ ขุดแต่ดินเปียกทำไมฝุ่นเยอะจังเลย รอลมก่อนพี่รอลมก่อน ลมไม่ค่อยแรง เอา โอ้โหแป๊บเดียวเองปั่นเร็วมากเลยครับ สำคัญเลยครับเรื่องกรองอากาศรถนะครับถ้าเรา อ่าไม่ขยันเป่าไม่ดูแลรักษาฝุ่นเครื่องพังเร็วครับ ถ้าให้ดีก็ ถ้าขุดดินเปียกดินไม่ค่อยมีฝุ่นอ่ะต้องดูด้วยถ้าดินไม่ค่อยมีฝุ่นสัก สามวันเป่าก็ได้แต่ถ้าฝุ่นเยอะๆวันเลยครับวันต่อวันเลย เป่าตรงนี้ด้วยพี่ เนี่ย เนี่ย โอ้ ยอด นั่นแหละต้องดูดฝุ่นเลยนะตอนนั้นอ่ะ โอ้ สั้นแล้วนะ อืม มันเป็นกองเหล็กเนาะ โอ้ ฝุ่นเยอะอยู่ด้วยล่ะ โอ้ลมปั่นเร็วจริงเว้ย ปั่นทันเสยอ่ะ วันนี้ยังไม่ได้ทำงานครับวันนี้เช็ครถก่อน เดี๋ยวผมเอาพวงมาลัยมาไหว้ก่อน ไหว้แม่ย่านางก่อน อึ๊บ ซื้อพวงมาลัยมาตรงแยกไฟแดง ตอน อาถูกพญานาง คำคูณคำคูณเด้อ นี่วางไว้ตรงนี้ดีกว่า ยกมือไหว้ก่อนแล้วกัน นี่ตรงนี้แหละ คำคูณคำคูณ มัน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  หาเงินเข้าบ้านเยอะๆเจ้าส้มลาย คันนี้อยู่กับผมมากี่ปีแล้วเนี่ย น่าจะสามปีนะครับเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดครับ โอเคครับ อันนี้เช็ครถก่อน อ่าตอนเย็นๆจะย้ายเข้าหน้างานครับ พรุ่งนี้จะได้ลุยงานกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม